กราบนมัสการปู่อีกรอบนะคัรับ
นมัสการครับปู่คร บ
ปู่เป่ากระดาษหรือพระธุดงค์สายใต้เนาะ
ครับผม
วันนี้ก็สิได้เล่าความฝัน ถึงไอ้ ทอง เอา เพื่อนบ้านก่อนให้เอารัฐบาลก่อน
ขอรัฐบาลครับปู่
ขอ
รัฐบาลเนาะจังเอาเพื่อนบ้านปิดท้าย
ค่ะ
ฝันว่าผู้เฒ่า เอาเงินมาให้40 บาท ผมก็เลยตีเป็น90แล้วก็40ตีสามตัวก็ตีเป็น9094หรือ091
ปู่ฝันดนหรือเปล่าครับเนี่ย
ฝันเมื่อคืนนี้
โอ้ฝันใหม่ๆสดๆเลยตัวนี้
แม่นครับ
ครับโอ้เป็นความโชคดีนะครับ
คือเห็นในนิมิต
ครับ
อืม
สิว่าอวดอุตรินะว่าฝันซะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ถือแล้วล่ะ
ภูมิจะให้กี่งวดครับปู่ครับที่นี่ครับ
งวดนี้งวดแรกเพื่อได้เหลืออีก6 งวดเด้บัดนี้
โอ้เพิ่นให้7 งวดเหรอครับผม
ครับผม
โอ้
คือผมเน้น90
ครับ
อย่าลืมว่า9กับ6ตัวเดียวกัน กลับหัวกลับหางให้มันเป็นเอา คือจุดประสงค์ผมที่สร้างห้องน้ำอยู่ข้างกุฏินี่ไว้5 ห้อง คือห้องที่เป็นห้องส้วม3ห้องอาบน้ำ2แล้วก็จุดที่2คือที่เอา
ค่ะ
ศาลาหลังเก่าลง
ครับ
เพิ่นได้เฮ็ดบูรณะใหม่ก็ได้ขอแรงศรัทธาจากญาติโยม มาอยู่วัดเพิ่นก็อยากให้ วัดเพิ่นเจริญไปนำ ส่วนผมบ่ได้หยังดอกเอาบุญอย่างเดียวกับสร้าง
ครับ
ส่วนโยมท่านใดอยากบูชาน้องกุมารซอยก็ 2,999 บาท
อ๋อที่ปู่มาตั้งไว้นี่บ่ครับ
ครับผม
อืมครับ
ปลุกเสกเองเฮ็ดเองหมดทุกอย่าง
ครับ
เป็นเมตตามหานิยม โยมบอกไปเบิ่งหนึ่งนี่โยมโทรมาบอกว่า ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วพะนะ
ตัวไหนปู่
ที่ว่าอยู่สุรินทร์ ว่าท่องเขาฝันบอก
ชุด30 ล้านก่อน
แม่น
อืม
30 ล้าน
โอ้ผู้ใดบูชา กุมารไปนี่ก็จะไปเข้าฝันนี่บ่ครับ
ครับผมเขาฝัน
อืม
แล้วก็ค้าขายนี่ก็สิเจริญรุ่งเรือง
ครับ
มีประวัติแล้วคืออยู่ร้านหนองหาน ก็คือสิเคยได้ยินอยู่
ค่ะ
16 งวดติด
โอ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่
้
ผมนี่
หนองหาน
บ่
ล่ะเป็นผู้ปลูกเสกเอง
โอ้
<laughs>
ได้16งวดติดบ่ปู่
ครับผม
อืม
ผมเฮ็ดเองแต่ผมยังบ่อยากให้มันดัง ผมสิตวนเพิ่น
ค่ะ
บัดนี้เจ๊ดำเพิ่นขอว่าเอาแน่ปู่พะนะก็เลยตามเลย
ครับ
เออ
เข้าซ้ำเนาะปู่งวดนั้นเข้าซ้ำเนาะ
<laughs> ครับผม
งวดนั้นนะ
มีจำนวนจำกัดอยู่บ่ปู่ เพื่อเพิ่นอยากได้บูชานำ
เหลืออยู่ประมาณ10 15 16ครับ15 16เด้อ
อืม ครับ บูชาเท่าใดก็ปู่ย้ำอีก
2,999 บาทครับ
2,999 99 บาทครับ
ครับผม คือผมเที่ยวมาสร้างวัด <laughs>
ดูที่ข้างอะไรบ้าง
ก็สิเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็สิ เอาศาลาหลังเก่าลงเพราะวัดหม้องนี้มันเป็นวัดเก่าตั้งแต่สมัยขอมเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าอยู่
อืม
อืม
ค่ะ
เมื่อวานนี้ผมก็เปิดภูมิไว้ภูมิใหม่
ครับ แสดงว่าเป็นผีขอมบ่ครับบริเวณ
ครับผม
อืม
เจ้าวาดมรณภาพหาแล้วเด้
อืม
อยู่นี่
วัดนี้บ่ค่ะ
แม่นแล้วก็เผาอยู่นี่แหละนี่
ครับ
ห้าองค์แล้วมันบ่ค่ะ
ครับผมเพิ่งศพอยู่หม่องต้นโพธิ์ที่เดียวเห็นนี่แหละ
ครับ
หม่องรถจอดนั่นแหละ
ต้นโพใหญ่นี่เนาะค่ะ
ครับผมต้นโพธิ์ต้นนี้เพิ่นว่าอายุประมาณ500 ถึง 600กว่าปี
ค่ะ
เพื่อญาติธรรมเพิ่นอยากมาร่วมทำบุญนำให้เดินทางมาวัดวัดหยังครับอันนี้
วัดหัวบึงสว่าง
ครับ
บ้านจีดตำบลบ้านจีด อำเภอคูแก้วจังหวัดอุดรธานี
ครับ
เชิญเด้อผู้ใดอยากเป่ากระดาษก็ขอนิมนต์ มาได้ โชคไผโชคมันอันนี้มันบอกบ่ได้แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะ
ครับ
ค่ะ
คนมาเป่าเนี่ยเข้าบ่อยไหมครับปู่
โอ้ยผมว่าบ่เหลือแหละครับ
ส่วนมากครับ นะ
วันนั้น
บ่อยเขาบ่อย
โอ
ผู้ใด้มาก็ได้เลยบ่ปู่
ครับผมได้ครับแต่มันสิผิดถ้าเป็นเพื่อนบ้านกับไทยแต่มันสิออกเพื่อนบ้านก่อนแล้วก็สิไปรัฐบาล
ส่วนมาก โอ
แล้วก็สิไปเพื่อนบ้าน
้
ถ้าบ่ได้อันใดก็ต้องได้อันหนึ่งแน่นอน
ครับผมอย่าลืมซื้อเพื่อนบ้านไว้แล้วอย่าลืมรัฐบาลไทย มันสิเป็นจั่งซั้นเรียกผมเด้อ
ค่ะ
แต่ว่าภูมิอยู่นี่เพิ่นบอกปู่ว่าจั่งใดก็จ้ะ ภูมิอยู่วัดนี่
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้อีก7 งวด
เพิ่นให้อีก7งวด
ครับแต่ว่าให้สร้างบ่ให้ผมไปไสเพิ่น <laughs>
งวดวันที่16มีนาคมนี่
ครับคืองวดแรกครับ
อ๋อเพิ่นนับหนึ่งใหม่
ครับเพราะว่าบางหนึ่งนี่94กับ54 994คืองวดสุดท้ายที่เพิ่นให้ผม ผมมาอยู่วัดนี่ก็ตามเปิ้งงวดนี้เลย
อืมจ้ะ
เข้า4,000มานี่บ่ครับ
แม่น
อืมแสดงว่างวดนี้จะเป็นงวดที่สองบ่ครับเนี่ย
ครับผมก็เลยขอใหม่ ขอเริ่มต้นใหม่เพิ่นก็เลยนับหนึ่งใหม่บัดนี้เพิ่นจะให้
อ๋อครับครับ
อีก 6 งวด
งวดนี้งวดแรก
สรุปแล้วงวดนี้งวดแรกแต่ว่าเพิ่นให้ก่อนหน้านั้นมันมางวดหนึ่ง
ครับ
เพิ่นบ่ไล่ใส่เนาะ
อืมครับ
บ่ไล่ใส่
จ้ะ
อืม
แสดงว่าปู่จะขอเพิ่นเจ็ดงวด
ครับ
อืม
ผมสิขอเฮ็ดศาลาเฮ็ดห้องน้ำจุดประสงค์ของผม
ครับ
ค่ะ แต่บัดนี้นิมิตฝันของปู่ นิมิตฝันว่าจั่งใดก็จ้า
ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้ ผู้ใต้40 บาท ผมก็เลยตีเป็น490แล้วบัดนี้มันสิมีเด็กน้อยมานำผู้หนึ่ง อาจจะเป็นไอ้ท่องก็ว่าได้
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยเอาหนึ่งกันไว้นำเป็น190
490 190
อันนี้ตีจากความฝันนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็
490 แล้วก็190
ที่
ครับ
ที่ญาติ FC ที่ได้เห็นในช่องบูชา กุมารทองไปที่ไปบอกชุด30 ล้านตัวไหนครับปู่สามตัวท้าย
983
983
983
ครับ
983นี่เป็นมาแต่ไสก็จ้า
เป็นเลขเป่ากระดาษแล้วก็เลขโยมบูชาไอ้ท่องไป
ที่ว่าไปเขียนใส่มือเพิ่นนั่นติปู่
บอก แม่นไปเขียนใส่มือเพิ่นตรงๆเลยเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่มาให้ล่างวัดนามานะ <laughs> โอ้ยก็ตรงกันคักแน่เดียวสนุก
อืมค่ะเป่ากระดาษได้กับ983เนาะค่ะ
แม่นครับผม
บัดนี้ไอ้ทองก็นำไปเขียนใส่มือเพิ่น
นำไปเขียนใส่มือเพิ่น
983คือกัน
983
ที่ว่าเหมาลอตเตอรี่30 ล้านนี่ใช่ไหมเจ้าเดียวกันนี้นะปู่เนาะ
แม่นครับ ครับผมเจ้าเดียวกันครับเพิ่นอยู่ศรีสะเกษเพิ่นก็มาเฮ็ดมาสร้างห้องน้ำนำอยู่เพิ่นก็ได้ เหล้าแตก3ตัว160
แสดงว่าผู้พื้นที่เพิ่นให้ทั้งรัฐบาลไทยทั้งรัฐบาลลาวบ่ครับเป็นหยัง
ครับอยู่ที่เฮาขอ
ครับ
ถ้าเฮาขอเพิ่นก็ให้
แต่ความฝันของปู่จะขอเป็นรัฐบาลไทยแม่นบ่ครับ
รัฐบาลไทยครับ
ครับ
ขอเบอร์ปู่หน่อยค่ะ เบอร์ปู่
เดี๋ยวโลกบาท
เพื่อสายบุญนะครับ จากมาร่วมทำบุญกับปู่นะครับ ประจำซื้อวัดได้เด้อครับเด้อ
วัดหัวบึงสว่าง
วัดหัวบึงสว่าง
ครับบ้านกีดตำบลบ้านกีด อำเภอคูแก้วจังหวัดอุดรธานี
อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรนะครับ เดินทางมาทำบุญกับพระอาจารย์ไหนนี่ครับเด้อ
ครับ ครับผม มา ก็มา กินข้าวเพี้ยนน้ำก็ได้
สาธุพระอาจารย์
ค่ะ ให้โชคไปนำเนาะค่ะ
ครับผมเบอร์โทรก็094 908 7007เพิ่นขอเบอร์โทรผมยังทีละงวดน่ะมันออก
ครับ
700
700
เบอร์ทวนอีกรอบหนึงนะจ๊ะปู่
094 908 7007ผู้โอ ขอเชิญเด้อร่วมทำบุญผู้ใดมีจิตศรัทธา พัฒนาวัดบ่ถิ่มพระศาสนาเฮา เสมอแห่ง เตรียมถอยลง
ค่ะ
ผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มี ผู้กินเหล้าเมาพญานาคก็มีอยู่อยากเว้าหลายเนาะ อันนี้ก็อยู่นำเฮาพิจารณาเอา
กินเหล้าเมาพญานาค
ครับ
อยากมา
สำหรับแนวทางของปู่ให้แค่3ชุดป่ะครับ
ครับผมเป็นความฝันครับ
เป็นความฝัน
ย้ำตัวเลขความฝันเลยค่ะปู
ครับ
094
094
091
091
เน้นข้างล่าง1918
1918
ครับผม
เน้นล่าง
มีโตกันอีกบ่ครับปู
30 ล้าน
983
983
ครับ
โตนี้ได้มาจากไสกอปู 983
ตัวนี้ได้จากเลขเป้ากระดาษกับโยมฝันมันเลยตรงกัน
ครับ
ฝันไว้ท่องไปเขียนใส่มือให้
ครับ
ตัวแดงเจื้องเครื่องเพิ่นว่า เพิ่นไปมอลอตเตอรี่ เดี๋ยวอยู่สุดหนึ่งพอดีเพิ่นว่า
ครับสาธุสาธุเนาะปูเนาะ
983
<laughs> ครับผม
ครับ
983ชุด30 ล้านเนาะปู
ครับผมชุด30 ล้านครับ
สองตัว
บัดนี้
ตัวใดก็ครับปูที่ปูตัด
สองตัว ผมเน้น90 83 19ไปตัดเรียนเอา <laughs> บอกไรก็บ่ได้ผมก็บ่แม่นนั่นผู้ตีเป็นเนาะ
ซอยกันตีบ่ครับ
<laughs> ครับผม เพื่อเป็นแนวทางปลดหนี้เด้อผู้ใดทุกข์ยากมากแค้นผมอยากให้ มีความสุขกายสุขใจบ่ให้มีทุกข์ ในเมื่อเพิ่นให้แล้วก็ช่วยกันทำบุญ มันก็สิได้เพิ่มพูนขึ้นกว่าเก่า บัดนี้อันสุดท้าย คือ กุมารทอง บอกอาตมาเมื่อคืนนี้ อันนี้เขียนใส่กระดาษให้เห็นตรงๆเลย
ค่ะ
6927
สี่ตัวบ่ปู
มื้อแรกนี่ ครับรัฐบาลลาว พัฒนา
6927
6927
ตำราววันนี้
ครับผม ให้มันหมานปังๆเด้อ
ให้ FC จับคู่เอาเนาะปูเนาะ
ครับผม
ปูย้ำตัวเลขสี่ตัวตำเล่าไหมนะคะ
6927
ปูมักคู่ใดค่ะ สองตัว
โอ้ย <laughs> ใจผมก็มัก27แล้วหลาย
สาธุ
อย่าลืมเด้อ
ใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อพี่น้อง
ครับผม วัด ผมบอกเพิ่นเพิ่นบ่เชื่อกันเนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทางของปู่เนาะค่ะ
ครับผม
ใครเข้ามาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง มันหลายกล้องพี่น้องก็เลยหันแบบนี้นะคะ 94 094 091 983 9091 นะคะ
ครับผม
แล้วก็ 83 นะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ